สายท่องเที่ยวทะเล ธรรมชาติ ลูกเล็กเด็กแดง สระน้ำส่วนกลางขนาดใหญ่พร้อมสไลเดอร์ในตัว จะเล่นทราย ปีนกำแพง สไลเดอร์ หรือสระว่ายน้ำเด็กเล็กๆ ก็มีทั้งนั้น หรือจะนั่งชิลที่สวนหย่อมมีครบทุกอย่างเลยล่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเก๋แล้วนะคะ ที่ช่อง Hi to Girl วันนี้เก๋จะพามาเที่ยวชะอำนะคะ ทุกคนเนี่ยเคยมาชะอำกันมากต่อมากครั้งแล้ว แต่ก็ไม่รู้จะเลือกโรงแรมอะไรใช่ไหมคะ วันนี้เก๋จะพามารีวิวโรงแรมนะคะที่ชะอำ centara ชะอำหัวหินรีสอร์ทค่ะ เดี๋ยวเก๋จะพาไปดูว่าห้องพักที่นี่เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ชายหาดที่นี่สวยขนาดไหน พร้อมกับมุมสระว่ายน้ำที่ทุกๆคนอยากเห็นนะคะว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ทริปนี้เก๋เลือกห้องเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ ก็จะมีเตียงเดี่ยวเนี่ยสองเตียงห้องก็จะง่ายๆ แล้วก็มินิมอลนะคะ สะอาดสะอาด มีระเบียงที่ใหญ่โตนะ เดี๋ยวจะพาไปดูระเบียงกัน เขาก็จะมีเป็นเก้าอี้อย่างนี้เนาะ มีเก้าอี้นะคะ นั่งอย่างนี้สองตัว พร้อมกับโต๊ะส่วนกลางเอาไว้ให้เราแบบรับลมเย็นๆนะคะ หรือว่าจะออกมานั่งสูบบุหรี่หรือออกมานั่งทำกิจธุระส่วนตัวอะไรก็ได้ มองออกไปก็จะเป็นรอบๆนี้ก็จะเป็นที่จอดรถเนาะ แล้วก็เป็นติดถนนฝั่งนู้น ในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งก็จะมีแค่เก้าอี้ตัวเดียวนะ พร้อมกับกระจกค่อนข้างจะเต็มบานก็คือครึ่งบานเต็มตัว มีทีวีติดผนังนะคะ แล้วก็เกิดใครที่มาเป็น Family อยากจะนอนเป็นห้องแบบ connect กันเชื่อมต่อกันได้เนี่ย ก็จะมีอีกประตูหนึ่งแล้วก็เป็นห้องแบบ Family Room เลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ก็จะมีแค่น้ำเย็น แล้วก็มีเอ่อเป็นชากาแฟแล้วก็กระติกน้ำร้อนตู้เย็นเล็กๆนะคะ มีร่มให้แล้วก็มีเซฟด้วย ไม่ต้องกลัวว่าของจะหายนะคะ ส่วนท่านสาวๆเขาก็จะมีเป็นไดร์เป่าผมให้ แล้วก็มีที่แขวนผ้านะคะ ก็ค่อนข้างสะดวกไฟฉายเนี่ยก็จะมีให้เราเวลาแบบเอ่อเกิดฉุกเฉินหรือว่าไฟดับหรืออาจจะออกอยากออกไปเดินข้างนอกในตอนกลางคืนนะ แล้วก็มีรองเท้านะคะให้เปลี่ยนแบบนี้เลย ประตูก็เป็นล็อกนะคะ แบบสองชั้นปลอดภัย ห้องน้ำก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ง่ายๆก็จะมีที่ล้างมือนะคะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำที่เป็นตู้กระจกแยกสัดส่วนระหว่างส่วนเปียกกับส่วนแห้ง ผ้าขนหนูให้นะคะ ผ้าเช็ดหน้าให้ แล้วก็สุขภัณฑ์นะคะ แบบนี้คือห้องง่ายๆค่ะ ในราคาเบาๆเนาะ เป็นทางเลือกหนึ่งของการมาเที่ยวชายหาดหัวหินนะคะเราเดินไปเที่ยวทะเลกันนะคะ ที่นี่เนี่ยโรงแรมเนี้ยเขาจะมีหาดส่วนตัวนะ ใครมาพักที่นี่เนี่ยก็จะสามารถที่จะไปเที่ยวทะเลได้นะ แบบสบายๆ แล้วก็เป็นส่วนตัวด้วย แค่เดินออกจากตึกนะ ก็จะพบกับบรรยากาศแบบที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นชานชั้นสองนะที่สามารถที่จะมานั่งแล้วก็มานอนชมวิวหรือว่ามาชมอากาศได้นะคะ ในยามเย็น ส่วนเขาจะมีสองตึกเนาะ ตึกฝั่งนี้ก็จะเป็นตึกที่อยู่ติดกับโซนของทะเลนะ แต่ตึกที่เก๋อยู่มันจะเป็นตึกด้านในนะ เดี๋ยวเราไปดูทะเลใกล้ๆกัน ก่อนจะลงไปจะเห็นว่ามันจะมีสไลเดอร์นะ ที่นี่สระน้ำเขาจะเป็นสไลเดอร์ ชมภาพไปพร้อมๆกันนะ
Let me tell you about a snack. Crispy waffle, healthy, gonna give your day a crack. It's a perfect treat, ain't no need to cheat. Start your morning sweet.
นอกเหนือจากสไลเดอร์แล้วก็ยังมีในจุดนี้เลย เดี๋ยวเราจะรอน้ำให้เต็มถัง พอน้ำเต็มถังเนี่ย มันก็จะหล่นลงมาแบบอูตรูม เดี๋ยวเรามาชมกันพร้อมๆกันดีกว่า ว้าว นี่ ว้าว ไม่มีใครเล่นเลย ในวันที่เก๋มาวันนี้มันเป็นช่วงที่ประเทศไทยเนี่ยกำลังหนาวเลย ก็คือช่วงมาสัก สิบห้า มกราคม ก็เลยไม่ได้เอาชุดมาเสียดายจังนี่นะ ก็นอนอย่างนี้นอนสบายๆ เห็นไหม มีโล่นี่หน้าของดิฉันจ้า นี่หนอ นี่หนอ ก็มีเด็กๆเขามาเล่นกัน
Let me tell you about a snack. Crispy waffle, healthy, gonna give your day a crack.
นี่ ข้อแนะนำในการ
It's a perfect treat, ain't no need to cheat.
เล่นตรงนี้สำหรับเด็กเท่านั้นนะ
Start your
นอกจากจุดเล่นน้ำเย็นๆแล้วเนี่ย มันก็ยังมีจุดอื่นๆให้เราได้นั่งพักผ่อนอีก อย่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสวนสนลอยก้าวตามรอย เราก็สามารถที่จะมานั่งเล่นแล้วก็สามารถสั่งอาหารมาทานได้ จะบอกว่าบรรยากาศอะดีมากๆ มีร้านแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ ไม่ต้องอดเนอะ คาเฟอีนหรือว่าขนมเนี่ย ก็จะมีพร้อมตลอดเวลาจุดไฮไลท์ไม่ได้หมดแค่นี้นะ เก๋ว่ามันเหมือนเพิ่งเริ่มต้นเลยล่ะ นี่คือสวนที่เราสามารถอยู่ห้องพักที่นี่นะ แล้วก็สามารถที่จะเดินไปทะเลได้ น่านน้ำทะเลตรงนี้ได้เนี่ย ก็จะเป็นคนที่พักอยู่ที่นี่เท่านั้นค่ะก่อน เวลาจะมาทะเลเนี่ย สิ่งที่เป็นจุดสังเกตความอันตรายเนี่ย นี่อย่าลืมนะ เขาจะมีธงเตือนด้วยนะว่าสีแดงเนี่ยจะขึ้นสูง แล้วก็มีกระแสน้ำเชี่ยวหลากเนาะ สีเหลืองก็เป็นกระแสน้ำปานกลาง ส่วนสีเขียวก็คือสงบ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่อยู่ทะเลอะไรก็ไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นก็ควรจะระวังเรื่องของตัวเองตลอดเวลา นี่มีไม้ขี่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูซูมให้ดู นี่ น่านน้ำที่นี่ก็เหมือนชายหาดหัวหินเลยนะในความรู้สึกเก๋อะแต่ว่ามันให้ความเงียบสงบ เพราะว่ามันเป็นส่วนตัวไง อ่า ส่วนตรงนู้น นี่นี่ไงธงที่บอก วันนี้สีแดงเห็นไหม เพราะฉะนั้นวันนี้คลื่นแรง เดี๋ยวไปดูกันซิว่าคลื่นมันแรงตามเหมือนที่เขาเตือนแล้วเขาแนะนำหรือเปล่า ไม่รู้ว่าในในในวิดีโอนี้จะเห็นคลื่นแรงหรือเปล่า แต่ตรงหน้าเก๋เนี่ยคลื่นเนี่ยเก๋ให้ประมาณสักหนึ่งเมตรถึงสองเมตรเนาะ บางอันก็เมตรห้าสิบ นี่จะเห็นว่าคลื่นซัดตลอดแล้วก็เสียงดัง เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่เหมาะต่อการเล่นน้ำทะเลนะคะ เดินริมๆได้อย่างเดียว ก็ตรงนู้นก็จะมีแบบสามารถที่จะเดินไปไกลๆได้ก็จะเป็นหาดแบบติดริมเลยแล้วก็ตรงเนี้ยชะอำหัวหินเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนทิวทัศน์ที่ โรงแรมส่วนใหญ่ก็จะติดทะเลเนาะมันก็เลยทำให้แบบสวยแล้วก็ทะเลชะอำเนี่ยมันเป็นทะเลที่กว้างขวาง
Let me tell you about a snack. Crispy waffle, healthy, gonna give your day a crack. It's a
ดูพระอาทิตย์ตกกันดีกว่า ส่วนเหมือนเดิมเขาก็จะมีโต๊ะหรือก็มีเก้าอี้เนี่ยให้เรานั่งรับลมเนี่ยเยอะแยะเลยทำให้เรารู้สึกว่าอยากเข้าไปนั่งสายปาร์ตี้ดิฉันว่าไม่ควรพลาดนะคะเพราะเขาจะมีเวทีดนตรีสดแล้วก็จะมีร้านนะคะให้เราสามารถที่จะซื้อเบียร์นะคะแล้วก็แอลกอฮอล์มานั่งทานได้ค่ะเรื่องกินเรื่องใหญ่อาหารเช้าจึงสำคัญเก๋มาถ่ายเมนูอาหารเช้าในห้องอาหารให้ดูนะซึ่งมันมีมากมายและก็หลากหลายเดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูตามกันไปเรื่อยๆที่นี่เป็นห้องอาหารแบบมาตรฐานสากลทั้ง American breakfast และอาหารไทยแต่มีความพิเศษที่เสิร์ฟอาหารแบบพื้นเมืองไม่ว่าจะเป็นรสชาติของก๋วยเตี๋ยวเพชรบุรีชาและกาแฟโบราณแบบดั้งเดิมรวมถึงขนมปังสลัดสตูพร้อมเครื่องดื่มร้อนเย็นนมโยเกิร์ตผักย่างซุปฟักทองที่เนื้อเนียนมากๆขนมปังฝรั่งเศสและเดนิสต่างๆจะโฮลวีตจะธรรมดามาหมดปาท่องโก๋ซาลาเปาและเครื่องเคียงโอ้ยมีอีกเยอะเลยเอาเป็นว่าหลังจากนี้จะปล่อยให้เพื่อนๆได้ enjoy ไปกับอาหารใครชอบอะไรตามสบายเลยค่ะ
Let me tell you about a snack. Crispy waffle, healthy, gonna give your day a crack. It's a perfect treat, ain't no need to cheat. Start your morning sweet, yeah, it can't be beat. Grab a plate, spread some butter, watch it melt away. Drizzle some syrup, take a bite, and you'll be okay. Crispy on the outside, fluffy on the inside. One taste, you'll be hooked. It's a breakfast that make you glide. Day, day, day. Can you feel the sugar vibe? When you take a bite, it's like a party inside. Golden inside, golden and warm. It's the shape of pure delight. Crispy waffle, healthy, gonna make your taste buds ignite.
วันนี้เก๋จะขอปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่าเพราะว่าบรรยากาศมันดีมากนั่งแล้วก็ไม่อยากลุกไปไหนนะคะจบการรีวิวนะคะเซนทาราชะอำเนี่ยหัวหินเนี่ยแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาหัวหินหรือว่ามาชะอำนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปพักผ่อนที่ไหน ก็ถือว่าที่นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนอะที่วันนี้เก็บมาแนะนำถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะ แล้วก็กดแสดงความคิดเห็นเลยก็ได้ ชอบไม่ชอบอะไรก็ได้พิมพ์มาเลยค่ะ แล้วก็เราจะได้มาเป็นเพื่อนกันนะ แล้วก็ไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะคะ ส่วนวันนี้เก็บไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
รส dark cacao ผลิตจากผง cacao และ dark โกโก้ที่เข้มข้น รสมะพร้าว คงจะเคี้ยวมัน หอมมะพร้าวแน่ ๆ เลยอะแล้วรสสตรอเบอรี่ มีเนื้อสตรอเบอรี่ฉ่ำมาก เห็นแล้วน้ำลายไหล นอกจากวัตถุดิบที่นี่ยังมีคุณภาพแล้ว โรงงานที่นี่สะอาด ปลอดภัย ได้รับมาตรฐานสากล
กินขนมดีกว่า นี่เป็นเทย่าคีโตวาฟเฟิล coconut อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ นี่ หวานหวาน
ชิมอันนี้ละกัน dark cacao ใหม่ เตย่า คีโตวอฟเฟิลอัลมอนด์ไร้แป้ง ไร้น้ำตาล มีโปรตีนและโอเมก้า สาม อร่อยอิ่มนาน เตย่า คีโตวอฟเฟิลช่วงเวลาแห่งความสุข มีจำหน่ายแล้วที่ร้านสุขภาพชั้นนำ